ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ หลังจากขึ้นมานะครับฝนกับไข่ก็สิตกกับบ่ตกครับอากาศ ร้อนนะครับ ช่วง บ่ายมาหาค่ำครับ ได้เสริมนะครับได้เสริมแล้วครับ ได้เสริมหัวอาหารหนึ่งว่าแล้วครับ เป็น ต้นกล้วยต้นกล้วยสับนะครับต้นกล้วยสับที่ผมได้ เอามาเสริมให้เพื่อนได้กิน ครับ ตัดต้นกล้วยมาเสริม ช่วง บ่ายไปหาค่ำครับ ตัดมาแบบนี้นะครับพี่น้องครับ นางสับอยู่เนี่ยนะครับ นี่ครับเอาไม้เพื่อนได้กินแบบนี้พี่น้อง นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมัตเตอร์ครับนี่ครับผมก็ได้สับต้นกล้วยมาเสริมให้เพื่อน กินดีพี่น้องครับ เป็นต้นกล้วยนะครับนี่ครับเป็นต้นกล้วยสับ นะครับผมกับบ่มีเครื่อง เครื่องบดนะครับก็เลยนางสับเบา นะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับกะมูละต้นครับมูละต้นนี่ครับ ตัดไม้กินมูละต้นนะครับกับว่าแปดตัวครับ ว่าแปดตัวนะครับตัดมาสับให้เพิ่นได้กินมูละ ต้น อืม กินดีกินเก่งครับ กินดีกินเก่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยืนคอกอยู่ครับแปลงหญ้าผมก็กำลังเขียวขึ้นงามครับกำลังงาม นี่ครับนี่ก็กินนะครับ ให้กินแบบนี้ครับทุกมื้อเลยครับช่วงบ่ายๆไปหาค่ำนะครับ เสริม นี่ครับต้องหามาเสริมเป็นต้นกล้วยสับ ผสมกับล่ำลงสีหน่อยเฮ้าลงสีส้นโตเฮ้าเนี่ยครับ เพราะว่าหน้าห้อนหน้าแรงนะครับ อาหารเสริมก็เป็น สิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับงัวนะครับถ้าเราบ่มีอาหารเสริม นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดีเบิดครับ ถ้ามีเพราะว่ามันก็จะ ซอยให้งัวได้มี สีผิวงาม นะครับอย่างเล็กอย่างน้อยเพิ่นได้กิน นะครับ บรรยากาศ อยู่แบบนี้เลย กินดีนะครับกินดีต้นกล้วยสับนี่ครับ อืม นะครับกินดีกินเก่ง ผมก็หาให้สามากินทุกมื้อครับ อีกประมาณ ใกล้สิ้นเดือนนี่แหละครับใกล้สิ้นเดือนแล้วผมก็สิปล่อยงัวลง ลงแปลงลงแปลงปล่อยครับลงแปลงปล่อยนะครับแปลงปล่อย หญ้ากำลังงามเขียวครับ กินผม ผมคิดตั้งใจว่าว่าก็จะกินจนถึงประมาณสงกรานต์นะครับ ประมาณสงกรานต์ นะครับ คือผมกะไว้นะครับ ตั้งใจว่าให้งัวได้กินผ่านสงกรานต์เลยนะครับเนี่ยครับสิปล่อยลงให้งัวได้กินผ่านสงกรานต์เลย นะครับช่วงงัวยืนคอกเราต้องหาอาหารมาเสริมกินดีนะครับนี่ครับ กำลังอ้วนกำลังสี ผิวงามครับ สีผิวก็สวยงาม ครับ นี่ครับ ต้นกล้วยสับเบิดแล้วครับหมดแล้วนี่ครับ นี่ก็เบิดแล้วครับ นี่ นั่นนะครับหมดแล้ว อืม นี่ครับกินดีกินเก่งเลยพี่น้องครับ เรื่องว่าสายต้นน้ำสายพัฒนานะครับ นี่ก็เป็นว่าแม่พันธุ์แม่บอกยกคอกนะครับ ผมก็เสริมไว้แบบนี้ครับ นี่ก็สิผสมสาย บีมาสเตอร์เหรอครับ สายเนื้อลองเบิ้งครับเอามาปรับพัฒนาลองเบิ้งเพราะว่าการ ศึกษาหาความรู้เรื่องว่าต้นน้ำต้องมีการพัฒนาครับ นี่ นี่นี่ก็เป็น ที่ผมได้แยกมานี่แหละครับ ผลผลิตที่ผมได้ผสมไว้ครับ เห็นแล้วก็เรียกว่า ก็ใหญ่งามครับ เป็นลูกผสมชาโลเล่เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์นี่ครับกำลังกินหัวอาหารอยู่นี่ครับ กิน ต้นกล้วยสับอยู่นี่ครับ นี่ครับข้อดีของเพิ่น นี่ครับแปลงหญ้ากำลังเขียวงามขึ้นพี่น้องนั่นแหละครับ แปลงหญ้า เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นผมเนี่ยก็ได้ปล่อยลงไป หลังจากผมเอาว่ามายืนคอกนะครับ ยืนยืนคอกได้สิบ สิบ ห้าสิบห้ามือแล้วครับสิบห้ามือครึ่งเดือนนะครับ ผมมองว่าขึ้นมายืนคอกได้ประมาณครึ่งเดือนพอดีนะครับหญ้าก็งามนะครับ หลังจากฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่หญ้ามันก็งาม นี่ครับช่วงว่ายืนคอกผมก็ตัดหญ้าไม่กินแล้วก็มาเสริม มาเสริมนะครับ อาหารเสริมนี่ครับกินแล้วอ้วนนะครับนี่ กล้วยครับล่ำผสมกันนะครับกล้วยสับ ว่าอ้วนสีผิวก็งาม ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ถูกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ก็ว่าสวัสดีครับ